เป็นพฤติกรรมแปลกพฤติกรรมเดียวนะครับที่เราไม่ค่อยเห็นคนไทยทำนะครับก็คือเวลาคนออสเตรเลียซื้อผลไม้นะครับอย่างส้มเนี่ยครับเขาจะดูว่า Australian grown หรือเปล่าเห็นไหมครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นพฤติกรรมเฉพาะกลุ่ม แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึงครับคือเขาจะถามด้วยว่าแล้วผลไม้หรือผักชนิดเนี้ยเป็น ดับเบิลยู เอ grown หรือเปล่านี่เห็นไหมครับ ดับเบิลยู เอ ก็คือเป็นรัฐรัฐหนึ่งของออสเตรเลียนะครับก็คือทางเพิร์ธนะครับความว่าต่อให้จะปลูกในออสเตรเลียนะครับแต่ว่าไม่ได้ปลูกใน ดับเบิลยู เอ ไม่ได้ปลูกในรัฐนี้บางทีเขาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาตัดสินใจ เหมือนว่าเขาอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ คืออยากจะขอซื้อของที่ผลิตในประเทศออสเตรเลียปลูกในประเทศออสเตรเลีย ถ้าเลือกไปได้มากกว่านั้นนะครับ ก็ขอซื้อของที่ผลิตในเมืองของเขาในรัฐของเขาครับ ก่อนหน้านี้ประเทศเราก็จะมีใช่ไหมครับ ที่อยากจะให้แบบซื้อของไทยใช้ของไทยกินของไทย แต่ที่ประเทศออสเตรเลียครับก็คือเป็นแคมเปญนี้แล้วเขาก็แบบ labeling ในของในสินค้าของเขาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันมีของอย่างอื่นอีกที่เขา label แบบนี้นี่ครับอย่างนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็น Australian beef อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเป็น Australian pork แต่ไม่ได้ปิดกั้นสินค้าจากต่างประเทศนะครับ อย่างนี้ก็บอกว่า grown in New Zealand หรือว่าให้คนมีความภูมิใจนะครับว่าของที่เขากินของที่เขาใช้เนี่ยเขาสามารถเลือกเองได้